ก็ฟังนิทานกันไปแล้วเนาะ ต่อมามารีวิวขนมจีนกันดีกว่า นิทานบอกเลยว่าสนุกเนาะ มือที่สามหนูไม่ผิดอะไรนะจ๊ะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ นิทานเรื่องนี้ <laughs> นี่ขนมจีนดู เด้งมาก นี่ขนมจีน ดู เด้งมาก เป็นขนมจีนอบแห้งสมุนไพรนะคะ สีชมพูนี้ทำจากแตงโมนะ สีม่วงทำจากดอกอัญชันเนาะทุกคน แพมก็จะเอามากินกับน้ำยาป่า ทำเองเลยนะ น้ำยาป่าปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
<laughs> ทำง่ายสุด
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปหน้าให้ซื้อปลากระป๋อง
อืม โอ้ย เหนียว ใส่ลงไปจ้ะ ผักนี่ก็ใส่ลงมาเลยจ้ะ นี่ผักของเรา ใส่ลงไปเลยจ้ะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปนั่นจ้ะจ้ะ นี่ เราไม่เน้นเส้น เราไม่เน้นผัก เราเน้นปลากระป๋อง <laughs> ลูกชิ้น <laughs> อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปนะจ๊ะคนอืม อืม อืม หอมมาก อืม ตอนเล่านิทานเนี่ยก็แบบกลิ่นน้ำยาขนมจีนก็อบอวลมากเลย อืม อร่อย ฟินอ่ะ อืม ฟินสุดๆ ฟินสุดๆ อืม บอกเลยจ้ะ ดูเส้น เส้นไม่ขาดนะ อืม บอกเลยว่าฟินมาก อืม นี่นะคะทุกคน ขนมจีนอบแห้งสมุนไพรเส้นสด ตาหนึบหนึบนะทุกคน ไปหาซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างให้เนาะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะ ห่อละสามสิบบาท สามห่อเก้าสิบ แต่เขาไม่ขายนะทุกคน เขาขายสี่ห่อแล้วเอาไปเลยร้อยหนึ่งจ้ะ บวกค่าส่งอีกสี่สิบบาทเป็นร้อยสี่สิบนะคะ ทุกคนรับไปเลยสี่ห่อแบบนี้เลยนะจ๊ะ สีม่วงทำจากดอกอัญชัน สีชมพูทำจากแตงโมเนาะทุกคน ใช่ทำจากแตงโม สีขาวธรรมชาติ สีเขียวทำจากใบเตยนะจ๊ะ หาซื้อกันได้เนาะ เดี๋ยวแอมปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ขนมจีนตาหนึบหนึบนะทุกคน เป็นขนมจีนอบแห้ง สำหรับใครที่แบบไม่ชอบกินขนมจีนที่แบบหมักอะไรอย่างเงี้ย อบแห้งแล้วก็ลวกง่ายๆนะคะ วิธีการลวกก็มีในซองเลย ต้มน้ำเดือดใส่ขนมจีนลงไป ห้าถึงสิบนาที แค่นี้ก็ได้แล้ว อร่อยมาก อืมโอเค แอมก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาฟังแอมเล่านิทานกัน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแอมจะหานิทานเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามด้วยนะคะ ช่อง Amy Rungnapa channel นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย